ชุดแต่งครบแบบนี้ ราคาถูกแบบนี้ ไมล์ก็น้อยแบบนี้นะคะทุกคนโคตรสบายนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบแก้มข้างนะคะ ที่จริงได้นอนได้กันประมาณ สาม คนได้นะทุกคน บริการ car spa ให้อีก หมื่นห้าพัน บาทเลย
สนับสนุนโดย Car for Sure.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับวันที่อ๊อกเล็ตออโต้นี่ค่ะ วันนี้นะคะ เปลี่ยนสถานที่ใหม่อะค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่ารถที่เข้ามาใหม่นั้นอ่ะจะเน้นความสวยและความใหม่ยังไงนะคะ กับคันนี้เลยขวัญใจวัยรุ่นไปดูกันเลยแน่ Honda Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวรองท็อปนี่เองค่ะทุกคน ภายในและด้านข้างเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะเรามาเริ่มจากภายนอกกันเลยนะคะ ออปชั่นด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้เลย ทุกคนจะสงสัยนะว่าเอ้าทำไมมันคนละสีเรา ก็เพราะว่าอะไรล่ะตัวนี้มันเป็นพลาสติก ตัวแท็บล่าที่เจ้าของเก่าเขาอะเป็นสายซิ่งมาก่อนไงเขาก็เลยแบบว่าไปหุ้มมาเพื่อกันรอยนั่นเองค่ะลูกค้า นี่ค่ะทุกคนต่อมานะคะ เป็นไฟดวงใหญ่แบบ multi reflector นั่นเองค่ะทุกคนดวงใหญ่เวอร์นะคะ แล้วถัดมาเลยนี่นี่นี่ กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ เดิมๆเลยค่ะทุกคนค่ะโลโก้ ตัว H เป็นแถบโครเมียม Honda ยังครบนะคะทุกคนถัดมาตรงนี้เลย เอส อี ยี่สิบแปด นะคะ ทุกคนค่ะสวยไหมเป็นสีชานะอ่าทุกคนค่ะนี่น็อตครบ ฝาครอบเบรกครบ ทุกคนไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอะคือแค่ล้างทำความสะอาดใหม่คือสวยเลย แล้วตัวนี้นะคะยางขอบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะทุกคนค่ะอ่าชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ตรอบข้างดูเลยนะคะ สีกับตัวรถเหมือนกันเลยนะคะแหม เป็นไงขวัญใจสายวัยรุ่นนี่คือห้ามพลาดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนคะไฟเลี้ยวเป็นแบบแก้มข้างนะคะนะแล้วข้อดีของเขาคือตรงไหนรู้ป่ะตรงนี้โคตรชอบเลยอะที่มันเป็นสีเดียวกันกับมือจับนะคะ ทุกคนคะสวยงามมาก โอ้ยทุกคนดูดิดูดิดูดิ เฮ้ยเมคอาร์คอยู่ครบนะคะ ทุกคนจ๋านี่ไม่มีริ้วรอยนะนี่โบซูมให้ดู คนมันสวยมากนะอันนี้คือพูดเลยว่าสวยจริงๆนะคะ ทุกคนจ๋าแจ๊ส ครบนะคะ ทุกคนจ๋าเป็นโครเมียมนะคะ เซ็นเซอร์สี่จุดไม่ต้องกลัวชนน้องร้องแน่นอนจ้า ถัดมานะคะทุกคนนี่ด้านบนของเรานะคะสปอยเลอร์หลังนะคะ ครบค่ะแต่งให้พร้อมนะคะ แล้วก็น้องคนนี้จะเป็นเสาไฟฟ้าเอ้ยเสาอากาศนั่นเองค่ะ จะมีตัวตุ๊กตามาให้แต่เราสามารถเอาออกได้นะคะ เพราะว่าเป็นรถของเจ้าของเก่าเขาเองนะ นี่ค่ะทุกคนไปดูนะว่าภายในด้านหลังอะสัมภาระจะเก็บของได้เยอะแค่ไหนไปดูกันค่ะ ตัวเปิดเขานะคะ ทุกคนอ่าเป็นแม่แรงช่วยนะ สบายนะ อ่านี่เลยจ้า ยางอะไหล่ครบครบชุดนะคะ คือเจ้าของเก่านะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ ดอกยางยังแน่นนะคะ ทุกคนอะไหล่ก็ครบ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เนี่ย ภายในนะคะ เดี๋ยวไปงับให้ดูนะว่ามันกว้างมากแค่ไหนอ่ะอันนี้คือโบสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โอ้โห ดู ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เฮ้ย จะบอกให้นะว่าข้างในมันโคตรกว้างจริงๆนะ แล้วนั่งสบายด้วยนะสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะ จะบอกเลยนะ ไม่ต้องไปเช่าที่พักให้มันเปลืองตังค์นะ อยากจะบอกว่ามันกว้างแค่ไหนมาดู อ่า จะไปแคมปิ้ง ปีใหม่เขาดาว สงกรานต์อ่ะไม่ใช่ เขาดาวกับแฟน ภูกระดึง ล่องแพไม่ต้องเลยเนี่ย ตรงเนี้ยกว้างเยอะมากนอนให้ดูนะจ๊ะ ที่จริงได้นอนได้กันประมาณสามคนได้นะทุกคน นี่ สามคนนอนได้สบายนะเนี่ย เอาจริงนะ โคตรกว้างอะ กันสาดเดิมๆของตัวรถนะคะ แล้วก็อย่าไปดูภายในกันนะคะ ว่าสะอาดแค่ไหนไปดูกันเลย นี่ พลาสติกลายหนังนะคะ เพื่อความ ดูดีแล้วก็ดู มีสไตล์นะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็กระจกเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ สามารถเปิดปิดได้สบายใจนะคะ ทุกคน ตัวนี้เขาจะติดฟิล์มมาให้นะคะ เป็นฟิล์มของเป็นฟิล์มดำอยู่แล้วนะคะ จากเจ้าของเก่าของเขานะ แล้วก็โบสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ยังยังเหลือ แล้วก็ ต้นขานี่คือแบบ มันมีแหนบอะตัวเนี้ยมันเบาะมันเป็นเบาะผ้าแล้วมันนุ่มมากเลยค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคนค่ะ ช่องเก็บสัมภาระตรงนี้มีให้นะ เยี่ยมจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องเครื่องของตัวรถ Honda ของเรานะคะ ทุกคนค่ะ คันนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าบอกเลยแค่เหยียบนิดเดียวก็พุ่งแล้วนะ ทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ ขอบฝากระโปรงยังเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีริ้วรอยในการชนนะคะ ดูได้เลยอ่า บอกเลยนะคะว่าสวยแน่นอนค่ะ ถ้าใครได้ไปนี่คุ้มเลยจ้า นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ด้านหน้าคนขับนั่นเองค่ะทุกคนค่ะมาดูเลยนะคะว่าพวงมาลัยของเขานะคะ ออกมาเป็นสามก้านแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนี่ออกเป็นแนวสปอร์ตนะคะทุกคนจับถนัดมือเลย นี่เลยนะคะไมล์ของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนนั่นเองค่ะทุกคนและที่สำคัญนั้นไมล์เป็นเรือนไฟนะคะ แบบ ดิจิตอลแล้วดูชัดเจนง่ายเนาะเวลากลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ยแสงไฟสว่างเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะแอร์นะคะ เป็นแบบมือหมุนปรับได้สี่ระดับนี้ฟังเสียงเลยแอร์เย็นฉ่ำมากนะอันนี้ก็เครื่องเล่นแบบเป็นแบบมือกดนะคะ ทุกคนค่ะเล่นได้เป็นแบบวิทยุเนาะถัดมาเลยนะคะนี่เกียร์ของเราเป็นแบบออโต้นะคะ ช่องใส่สัมภาระก็ยังใส่ของใส่เหรียญได้นะคะสำหรับคนทางไกลเนาะเบรกมืออ่าและนี่เลยช่องไก่แก้วน้ำยังได้นะ ใส่น้ำใส่ขวดน้ำได้ครบเลยนะคะทุกคนคอนโซลหน้าคือกว้างมากเลย ตรงนี้ก็คือเจ้าของเดิมเขาก็แต่งมาให้คือบอกเลยว่าแต่งมารอบคันแล้วก็ประกันยังอยู่ครบนะคะ เป็นประกันเก่าจากเจ้าของเดิม แล้วก็สมุด อ่า e-book Honda นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะคะการันตีได้เลยอ่า เบาะผ้านะคะเป็นแบบกำมะหยี่แล้วทุกคนดูว่ามันสะอาดไหมรถกี่ปีมาแล้วนะคะ ให้ดูชัดๆเลย อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ารถเข้าใหม่ของเรานั้นมันสดจริง ๆ นั่นเองนะ อย่าเพิ่งน้อยใจไปเลยนะคะ อยากจะบอกนะว่าคันนี้ใครได้ไปมันคุ้มแล้ว ที่สำคัญนะคะ ยังมีถ้ามันมีฝุ่นใช่ไหมไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเรามีบริการ car spa ให้อีก หมื่นห้าพัน บาทเลยก่อนรับรถนั่นเองใหม่กริบแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะโบอยากจะบอกนะคะในวันนี้ใครจองนะคะ รับไปเลยนะคะ ในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญผ่อนโคตรสบายนะคะ ในราคาเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทนั่นเองค่ะ ผ่อนได้สูงสุดยาวๆไปเลย แปดสิบสี่ งวดนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรมาเลยนะคะ ชุดแต่งครบแบบนี้ ราคาถูกแบบนี้ ไมล์ก็น้อยแบบนี้นะคะ รีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด สอง หนึ่ง แปด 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 สำหรับวันนี้นะคะ โบก็ขออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ